เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้การเงินของคุณมีรายได้เข้ามาอย่างมากมาย ทั้งงานหลักและงานเสริม แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะดวงของคุณมีเกณฑ์ใช้จ่ายอย่างกระทันหัน เรื่องของการงาน การงานของคุณจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงาน อยู่ดีๆ ก็จะมีโอกาสดีในการทำงานเข้ามา ซึ่งจะทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้น แต่ก็จะมีโอกาสดีที่คุณจะได้สร้างผลงานให้คนรอบข้างได้ประจักษ์ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องเคืองใจกันบ้าง แต่ลึกๆในใจยังผูกพันกันอยู่ แม้จะมีปัญหาก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้คุยกับใครสักคนอย่างเงียบๆสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน มีเงินมีทองเข้ามามากมาย จนสามารถขยับฐานะขึ้นไปอีกระดับ แต่คุณเองก็มีรายจ่ายมากเหมือนกัน เรื่องของการงานดวงดีมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่จะมอบโอกาสดีๆให้แก่คุณ ไม่ว่าคุณจะทำการใดก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีไม่มีที่ติ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่หวานมาก แต่ความผูกพันมีมากมาย จนไม่รู้จะอธิบายยังไง ส่วนคุณโสดมีโอกาสได้เจอคนโปรไฟล์ดี ที่จะมาช่วยเติมเต็มช่องว่างของหัวใจคุณสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้จะหาเงินได้ค่อนข้างมากรับเงินมากมายจนนับไม่ถ้วน หากวางแผนการเงินให้ดีก็จะมีโอกาสเป็นเศรษฐีในอนาคต ของการงานการงานของคุณยิ่งเหนื่อยยิ่งดี คุณจะมีแผนที่จะต้องทำอะไรให้รีบทำเลย เพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากมีเรื่องขุ่นเคืองใจกันควรลองเปิดใจคุยด้วยเหตุผล ความสัมพันธ์ก็จะดีแน่นอน ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีเกณฑ์สละโสดเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธคิดดีได้ดี คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยในอนาคต เรื่องของการงานการงานของคุณดวงดีแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว คนเกิดวันพุธมีเกณฑ์ได้พบกับความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า และความสมหวังในหน้าที่การงานดั่งใจปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดีมาก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ที่เป็นผู้ใหญ่ทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ช่วงนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามามากมายท่วมท้น เรื่องของการงานแม้ว่าช่วงนี้คุณจะเจองานเยอะงานยากงานหิน แต่รู้สึกว่าคุณมีไฟมากกับการทำงาน ทำงานที่ได้รับมอบหมายทั้งหมดได้เป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจับมือยืนเคียงข้างพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้าด้วยกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีดีเลิศแถมยังเข้าใจคุณทุกๆเรื่องอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทางอาชีพหลักและอาชีพเสริมเรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากแบบคาดไม่ถึงคาดหวังเรื่องการงานอะไรเอาไว้ก็จะมีโอกาสสมหวังดังใจนึกเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันจนเหนื่อยล้าแต่ถ้าลองเปิดใจคุยกันด้วยเหตุผลทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักวันเสาร์เรื่องของการเงินไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลอีกเลยเพราะคุณวางแผนเงินทุกอย่างให้เป็นอย่างดีแล้วเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณความเจริญก้าวหน้าอย่างที่เห็นได้ชัดแม้จะเหนื่อยกับเรื่องคนมากกว่าแต่ขอให้คุณอดทนไว้อย่างจะค่อยๆดีขึ้นและลงตัวตามลำดับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักคอยให้กำลังใจกันและกันเสมอถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ส่วนคนโสดค่อนข้างเสน่ห์แรงแม้ว่าคุณจะอยู่เฉยๆก็มีคนมารักมาชอบดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ